จ๊ะเอ๋ ช่วงนี้หอมแพงครับผม แต่ผมหอมฟรี รู้เรื่อง สวัสดี สวีดัสครับนะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่เท่าไหร่ดีวะ โอ้ย จำไม่ได้ครับ <laughs> เขาเรียกว่าความรักฉัน ความจำฉันสั้นแต่รักฉันยาวครับ โอ้ย โพดโพ โอ้ย ตื่นขึ้นมาสีกีตาร์รวยๆ ครับ โอ้ย มันยังไม่ได้นอน <laughs> ไม่ใช่ดิ นี่ครับ ตื่นขึ้นมายังไม่ล้างหน้าเลยครับ รถนี่แหละเขาเรียกว่าไก่งามเพราะคนคนงานเขาแต่งมันก็จริงเขานะ นี่ขนาดบ่ทันได้ล้างหน้าครับเนาะ ยังไม่สวยหน้าเลยนะ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมีเมนูมาแนะนำนี่ครับ นี่ละ ขึ้นก็โกก็เขียบ ไปหาแง่ไข่หำมดเอ็ก เอ้า ไม่ใช่ดิ ไข่มดแดงครับ นี่ครับ เนี่ย บู นี่ครับ โดยเชฟผู้ชำนาญการอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะมาปรุงให้กินวันนี้ นี่ครับ เขาเรียกว่า หยังวะ โอ๊ย กะละมัง โอ้ แม่น แม่นโลด แม่นละ ละ แม่นละละ นี่จะเป็นกะละมังครับ โอ้ย เนาะ ผมเรียกว่าเทือก ไม่ว่ากันเนอะ นี่ครับเนาะ เครื่องเคียงจะมีเนี่ย พริกหอม อันนี้ครับ นี่ละ นี่ครับ อย่างที่ผมบอก <laughs> ช่วงนี้หอมแพงครับ แต่ผมหอมฟรีครับ มีหอม มีหอมอีหยังล่ะครับ มีหอมใบมะกรูด ใบสะระแหน่ประมาณนี้ครับ นี่แหละ ใส่ลงไป เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย น่าเป็นจะสีเสียบตัว <laughs> โอ้ย ปวดปวด ช่วงนี้บางวันนะครับ แล้วผมไม่กินข้าวเลยนะครับนะ ผมมัวแต่อ่านกินตัวเอง อิ่มเลยครับ <laughs> รู้เรื่อง นี่ครับนะ โลเคชั่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ ร้านสีเก้าๆ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า นี่ละ รีสอร์ทราคาหลักร้อย หรือจะสู่เถียงนี้น้อย น้าน้อยมองแก้ของ โอ้ย ตะมูหยาดเบี้ยวครับผม หรือมาเลยพันมันยังไม่ได้แก้ของเนาะ โอเคนะครับนะ นี่ก็บอกว่า รีสอร์ทราคาหลักร้อย หรือจะสู่เถียงนาน้อยมองมีแฮงของไอเอแก้ว โอเคนะครับนะ <coughs> ตัวผมแรงมาแล้วกูนะ <coughs> ไอคอกไอแคก ไอกระดอกกระแดก I love you ครับผม แก้วเชียบ 5 บาท 10 บาท พวกก็หยิบแต่กระหยอกนะผมนะ <laughs> พอได้แก้ พอได้แก้ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้เนาะ เขาเรียกว่าไข่มดแดงนี่ พอได้แก้ พอได้ โอ้ ไม่ใช่ดิ พอได้ก้อยครับ ที่ไปใส่ไปแหย่มาเมื่อวาน โอ้ย พอได้แก้พอนะ <laughs> โอเคนะครับนะ ผมจะปรุงแล้วทีนี้นะ นี่ละ เครื่องเคียงที่มีเป็นนี่ขิง หอม นี่หอมใบมะกรูด แล้วก็จะเป็นอีหยังละวะ ใบสะระนงสะระแหน่มีหมดครับ ไม่มีอย่างเดียวคือแนวแก้ <laughs> นี่ครับ พริกนี่ผมจะใส่ไปอย่างนี้นะ นี่แหละผมชอบกินลูกกระโดดครับ ปรูด นี่พริกศรีเกษนะครับ ไม่เผ็ดก็ให้มันรู้ไปครับนะ นี่แหละครับเนาะ แต่มันจะเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ พริกสุกครับมันน่าจะหวานนะ เฮ้ย แก้ว มันกับมะม่วงสุกมันยังหวานเลย ทำไมพริกสุกมันจะไม่หวาน ใส่ลงไป ผมจะใส่เป็นเม็ดเลยนะน้อยนี่ สบายเนี่ย นี่ครับนะ บูด พอได้แก้ โอ้ ไม่ใช่พอได้ก้อย นี่ครับ จะเป็นไข่มดแดงพวกนี้ ส่วนมากจะเป็นไข่ผรากนะครับ ไข่ใหญ่มันก็ไม่มี โอ้ ผมว่าเป็นไง โอ้ย เหงื่อหำหมดเลยกัด สังเกตยังไงนะครับผมจะบอกวิธีนะ ถ้าไปแหย่มดแดงเนี่ยมันจะมีมดแดงตัวผู้ทุกเพศผู้เพศเมียเพศกระเทยนะ มีสามชนิดนะครับ เหมือนกับคนนี่แหละ แต่ไม่ แต่มดทอมผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> นี่มดตัวเมียสังเกตได้ไงมันจะกัดที่แก้มกับแก้มแก้มแก้มมันจุ๊บที่ปากผมมันจะกัดทางนี้บริเวณนี้นะครับถ้าเป็นตัวเมียนะ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะกัดที่นี่ครับส้นตีน <laughs> มันกวนตีนครับ ถ้าเป็นมดแดงกระเทยมันจะกัดที่บ้างดากแล้วก็หำก็ <laughs> พอคิดได้ไง โอเคนะครับ อะไรใส่ครับนี่ นี่แหละเทลงไป นี่ครับ นี่แหละ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกว่ากินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เทให้หมามากิน ผม อาจารย์ยิ่งเสือกครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน กินมากินกันดีของกินครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ ผมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เออ ยิ่งเสือกครับ เป็นญาติห่างของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ พี่น้องทางหน้าเพิ่นแล้วนะ ญาติกัน ญาติกัน ลงไป เดี๋ยวบูมเนี่ย บูมเนี่ย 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 ที่สดๆร้อนๆนะครับ เม็ดเป้ง ไม่ใช่เม็ดเป้งดิ มดแดงยังไต่ดึบดับดึบดับอยู่ครับ บู๊ย นี่แหละครับนะ ผมได้หลักสูตรมาจากผมนี่ครับ ผมได้หลักสูตรการทำอาหารมาจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับผม ผมอาจารย์ยิ่งเสือกครับผม แก้ว เอาไปครับนี่ โอ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ บ่ได้ บ่ได้ โอ้ ไม่ โอ้ เป็นสาวน้อย ไม่ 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 เป็นสาวน้อย เราจะรินน้ำออกแล้ว เป็นสาวน้อย นี่ หัวที่น้ำมันไปเนี่ย นี่คือน้ำนัวมันนะครับ จ๊ะเอ๋ นี่คือน้ำนัวครับนี่ โอ้ นี่น้ำนัวครับ นั่น โอ้ เทน้ำนัวออกแล้ว อ๋อ ไม่ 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 สาวน้อย ไม่ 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 อ๋อ จ๊ะเอ๋ เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอด ถ้าเกิดช่วยกันไปตัดหลอดมันคงดีต่อใจ แก้ว วางไว้ครับเนาะ <coughs> เป็นตัวมุมแรกมันเอา <coughs> นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าการโคเรนะคนครับ คนนี่ โห นี่ ดูครับ โอ้ ดิ ดูดิ ดูลูกโดดครับ ดูสีสันครับ โอ้ ดูสีสัน ดูสีสัน ดูพริกสุกครับ น่าจะหวานเนี่ย ผมจะหาอะไรมาตัดหวานดีกว่า เพราะพริกมันสุกครับ มันไม่เผ็ดนะ มันหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ละ เขาเรียกว่าอายิโนะโมะโตะครับ นี่ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ไม่ใส่เลยไม่แซ่บเลย ผมไม่กินเลยด้วยซ้ำว่าซะไป ใส่ลงไปครับ นี่ประมาณนี้ โอ้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ แก้วหรือว่า โอ้ นี่ล่ะ นี่เขาบอกใครไม่ใส่ อาหารก็มันก็ดี มันดี มันไม่ดีต่อสุขภาพนะผู้ชม แต่มันดีต่อใจนะครับ นะ ใครไม่ใส่เขาบอกว่าไม่ใส่มันทำให้ร่างกายนี่ ผมไม่เชื่อ <laughs> ผงชูรสนี่ดีครับ ถ้าไม่ใส่ผมไม่กินเลยนะ <laughs> มันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่มันดีต่อใจผม แก้ว <coughs> ไอ้วางไป <coughs> ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่นี่ครับเนาะ น้ำปลานี่ครับ เป็นสูตรออริจินอลครับ นี่แหละ ผมนำเสนอเลยครับเนาะ ที่บ้านผมบัดไปมีใช้บ้านหลังนี้หลังเดียว เพราะพวกผมที่ครับ <laughs> มันเป็นสูตรออริจินอลครับ มันจะเป็นขวดแก้วครับ นี่แหละ หลามสามขวดร้อยของแท้ครับ ส่วนมากเขาจะใช้พวกไอ้ทิพรสทิพรส บ้านผมไม่เอาละ ผมเน้นความดั้งเดิมครับ หน่อยออริจินอลครับ นี่แหละขวดแก้วขวดเหล็ก <laughs> เฮ้ย นั่นยังวะ สามปลาครับ สามปลาไส้ตัน มีปลาไส้ตันอยู่สามตัวครับ เพราะมันเป็นสามปลาไส้ตัน แก้ว เราจะใส่ลงไปครับ นี่น้ำปลาสูตรออริจินอลครับ ในที่บ้านผมมีที่เดียวครับ ตาม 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 ใส่เยอะไม่ดี มันอันตรายต่อนี้ครับ เป็นอันตรายต่อไตครับผม โรคตับ โรคไต โรคตับ ตับ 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 โอ้ย เดาประเด็นได้จุ๊บเจ้า โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ เดี๋ยว อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า อันนี้เนาะ เขาเรียกว่าข้าวคั่วครับเนี่ย นี่เลยเขาเรียกว่าหอมกลิ่นข้าวคั่วครับ ของแท้เลยเนี่ย ของแท้ที่พิเศษที่ตำเองคือมีเต็งเข่งนี่ครับ แม่ผมนี่แหละ แล้วนั่งตำตำจนเหี่ยอยากดากด้วยครับเนี่ย ใส่ลงไป มันจะหอม มันจะเริ่มความหอมนี่แหละ โอ้ย นี่แหละที่เขาเรียกที่ไปที่มาของคำว่าหอมกลิ่นข้าวคั่ว แก้ว โอ้ หอมอีหลีครับ อีหลีนี่ โอ้ย ผมก็ว่าอยู่นี่แหละครับ ผมต้องรีบปิดนะ กลิ่นข้าวคั่วมันเตะตาผม ถ้าเปิดไว้นานผมอาจจะบอดได้ แก้ว <laughs> วางไปครับนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกแล้วนะ ไม่ใช่ระบาดพริก พริกศรีเกษหมดครับผมเนาะ เดี๋ยวแต่พริกสีขอหรือเปล่าเนี่ย ว้า แย่จัง พริกศรีเกษหมดครับ ไม่เป็นไรนะ ผมไม่กินเผ็ดไหม กินเผ็ดครับ ไม่กินเผ็ด กินอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใส่ครับผม <coughs> ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เราอยู่ที่โรงดอดดูแนวแก้ เดี๋ยวผมไปหานี่ก่อนครับ นี่ครับ รอแป๊บนึงครับผม ทำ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  เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา โอ้แม่นเสียเวลา ท่านจะได้พบกับ นี่ครับ น้ำปลาร้าโหน่งตราแม่นครศรีแสวง สบาย นี่ มันเยอะไปมันเค็ม ไม่ดีต่อไต แต่มันดีต่อใจครับผม <laughs> นะ โอเคนะครับ เราจะคนเลยนะบัดนี้ ดูครับ ดู ดู นักๆ เนี่ย ดูหำคู่ นั่น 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 เฮียซะละ เนี่ย เฮ้ย เฮาทำตายเฮ็ดเฮียว่า เฮาสาดคอนเทนต์บ่ ทำสาด สาดปุ๊บ ตกปุ๊บ ขี้ดินบ่ ดากกูนี่ <laughs> เสียดายตายครับ โลละ 300 400 นะครับเนาะ 300 บาท แต่ไม่ขาดตัว แต่ไม่ยอมขาดใจครับ เนี่ย โอ้ มึงเนี่ย อีกแล้ว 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 กลิ่นความอร่อยกำลังเตะตาผม โอ้ ผมจะรีบทำให้เสร็จครับ ผมกลัวตาผมบอด <laughs> อ๋อ หาง่ายนะ เนี่ย นี่ล่ะ เหนื่อยจากงานตรากตรำ จนเหงื่อไคลหำย่อ <laughs> เธอยื่นน้ำใสเย็นใจเพื่อดับ โอ้ย อย่าบอกให้เชียวกระหาย แซ่บนัวครับ ถ้าไม่แซ่บผมคือคนป่วยทันทีครับนะ นุ่นเลยพิกัดเก่าพิกัดเดิม คุณหมอขอคนสวย เอาคนสวยครับผม พูดดังแท้แหละอยู่ด้วยนะ มันเบิดบ้านเบิดเมือง มีแต่เบิดดีเป็นอันคนไปหาอะไรกัน มันรวยอยู่ที่ไหนเนาะ มีแต่ผมเลยที่จนครับ โอ้ย จนเงินแต่ไม่ยอมจนใจครับผม แก้ว สนใจไหมผู้สาวส่ำน้อยมากัดก้อนเกลือกินกับพี่ สนใจไหม นี่แหละมันต้องได้ชีวิตได้รสชาตินะ ครับ คนรวยไม่ดีหรอกครับนะ <laughs> ไม่มีรถหรูให้เธอขี่ มีแต่รถดีให้เธอกินครับผม แก้ว จะ โอ้โห ไม่บอกเลยครับเนาะ โอ๊ย ผมจะกินข้าวได้หรือเปล่าครับรู้วันนี้เนาะ เพราะผมอ่านกินตัวเองซะผมอิ่มเลยครับ เต็มเหนียงเลย <laughs> โอ้ย โพดโพ คิดได้ไง นี่ครับเนาะ เอ้า เนี่ย ขออนุญาตชิมนะครับเนาะ ถ้าไม่แซ่บนี่คือคุณป่วยทันทีนะครับเนาะ ไม่แซ่บได้ไง ผมเป็นญาติห่างของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับผม อาจารย์ยิ่งเสือกเชฟเหมือนกันครับผม โอเคครับ โอ้ my god โอ้ เป็นสาวน้อย สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ ตึง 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 ถ้าไม่มีอาการคุณโปรดทราบ เอ้า ไม่ใช่ละ อันนั้นมันห้างนี่ละ อินแหละโซตาย ปีคริสตศักราช โอ้ย หลายผม ขออนุญาต ขอแบบ ปีคริสตศักราช 2523 ที่กรุงแบกแตด เอาแมนแบกแดด มีชายผู้หนึ่ง โอ้ย สมอีเดียว เปรี้ยวแต่ดีครับนะ วิตามินซีสูง โอ้ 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 โอ้ย ผมเจ็บแล้วไม่ไหวแล้ว พี่ตัวต้องมาเป่าให้ผมหน่อย โอ้ย โอ้ย นะ ช่วงนี้หอมแพงครับผม หอมฟรีเหมือนเดิมครับ แจ๋ว ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ ดงหนองบัว ผมบ้านมันอย่างนี้เลย รู้เรื่องนะครับนะ เอาเนาะ หลายคนถามผมมาว่า เอ๊ะ พี่เอ ทำไมผมถึงหงอกอ่ะ ผมก็บอกไปเลยนะครับ ต่อต่อย แล้วมันต่อยต่อยผึ้งต่อย เอ๊ะ สรุปแล้วมันต่อหรือผึ้งต่อยพี่กันแน่ โอ้ ผมก็ โอ้ ผมไม่บอกเขาไปงงครับผม <laughs> แล้วผมหงากเข้า <laughs> โอเคนะครับ รู้เรื่องเนาะ อย่าถามบ่อยนะ ศูนย์ โอเคนะ น่าจะได้แล้วมั้งผมว่าเนาะ เดี๋ยวขอชิมเป็นรอบสุดท้ายนะครับเนาะ จะได้จะโดนหรือเปล่า มาดู มาเชียร์มาชมนำกัน เค็มครับ เดี๋ยวหน่อยนะ ไม่ใช่เค็มนะ ผมหนักน้ำปลาแดกปลาร้านัวของแม่ละครเมื่อกี้ นัวหนักไปหน่อย <laughs> เค็มมันไม่ดีสุขภาพนะครับ ไม่ดีต่อไตด้วย ถ้าจะดีต่อไตไม่ดีเลยแหละ <laughs> เค็มเนี่ย โอเคนะ โอเคนะครับ จะขอจบรายงานข่าวจากที่เมืองข่าวซีเอ็น อนุวัฒน์จัดให้ ทำทำทำ